สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มครับและตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Infected นั่นเองนะครับผม ก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับ ในโลกแห่งซอมบี้นะครับ มีต้นมงต้นไม้อะไรมากมาย อันดับแรกเราควรทำอะไร เราควรคราฟของใช่ไหม สร้างบ้านสร้างเมืองอะไรให้เรียบร้อยนะครับ มีแม่น้ำด้วยเว้ยง้อมีจมน้ำตายไหมเนี่ย ก็น่าจะมี แต่เราอย่าเพิ่งอะไรมากครับ ตอนนี้เราต้องหาทำเลสร้างบ้านก่อนไหม แถวๆนี้ก็มีอะไรมากมาย หินนี่เก็บไปใช้งานได้ไหมเนี่ย อ๋อ มีแนวทางการเล่นนะครับ ไปเก็บหินเก็บไม้มาก่อน โอเค ไม้เหรอ นี่ไง เก็บดิ เก็บไม่ได้ ไม่ใช่ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ อ๋อ เก็บเศษไม้ เป็น stick นะครับ เป็นแท่งไม้ตามพื้นนั่นเอง แล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องเก็บหิน นี่ไง เก็บนี่เลยได้ไหม นี่อะไรดอกไม้ครับ ไม่ใช่ หินอยู่ไหนครับ อ๋อ เป็นแบบนี้ อ๋อ texture มันจะคนละอย่างกัน แล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องคราฟของใช่ไหม แบบนี้ อ๋อ stone axe ครับ แบบนี้ครับ เราก็จะได้ stone axe มาอันหนึ่งใช่ป่ะ อันนี้นะครับ โอเค เป็น stone axe นะครับ วืบฮะ เป็นไง ขวานหินครับ ขวานหินแบบโบราณ มาฟันครับ อ้าวอ้าวชึก โอเค ปึ๊บ เข้าไปอีกทีนึง เออ มา ได้เป็น wood log มานะครับ เดี๋ยวดูภารกิจก่อน เขาให้เราทำ stone blade stone blade ใช้แค่หินอย่างเดียว อ๋อ เรายังไม่ต้องสับไม้พวกนี้หรอ อันไหนอะหินอยู่ไหนอะ เนี่ยหินเนี่ยเยอะแยะเลยนี่ไง เอามาใช้ไม่ได้เหรอ นี่ไงหิน ฟันได้ไหม ไม่ได้ อะไรเนี่ย หินก็เห็นกันอยู่ทนโทษก็เก็บไม่ได้นะครับ มันอยู่ทนโทษตรงนี้นี่ก็เก็บเอาสินี่ ฟันเอาเข้าไป อาจจะเป็นหินพิเศษที่มีความแข็งกว่าหินทั่วไป ไม่ใช่ว่าหากันได้ง่ายๆ เฮ้ยนี่อะไรครับ แตงโม เอามาก่อนมาก่อน เก็บมาก่อนครับ เอาไปทำไมครับ ทิ้งไป เออ นี่ไงหินได้ละ โอเคโอเคโอเค ทีนี้เราก็ต้องคราฟใช่ไหม เอาหินเฉยๆมาวางปุ๊บ ก็จะได้เป็น stone blade แล้วทีนี้ยังไงต่อครับ อ๋อ มีตารางคราฟของให้ เราต้องทำอะไรครับ stone pickaxe stick หนึ่ง plant fiber สอง stone blade หนึ่ง stick หนึ่ง stone blade หนึ่งอ๋อ คือมันเอา stone blade มา มามัดอย่างเงี้ยเหรอ ไม่เห็นได้เลย ไหนดูตารางใหม่สิ stick หนึ่ง stone blade หนึ่ง plant fiber คูณสองอืมมันคูณสองมันไม่ใช่คูณหนึ่งมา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 เอาใหม่เอาใหม่ขอโทษขอโทษ เมื่อกี้พลาดไปหนึ่งสองโอเค craft ออกมากลายเป็น pickaxe นะครับ แบบนี้ เอามาแตงโมไปด้วย มาแตงแตงโมกลับบ้านไปด้วยเผื่อได้กิน เราก็คงสร้างบ้านติดริมน้ำแถวนี้ วางไว้ก่อน ทีนี้เราก็เราก็ต้องทำ saw bench นะครับ ไอ้เจ้า saw bench นี่มันคืออะไร นี่เหรอ saw bench wood log สี่อันครับผม บ้านเราจะอยู่แถวนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเจ้า saw bench ก็ควรจะอยู่แถวๆนี้ เนี่ยอยู่ใต้ร่มไม้ดีกว่าทำงานก็อยู่ใต้ร่มไม้ปุ๊บแล้วไงต่อครับ ไปเอา log มาใส่ log ก็คือท่อนสูงพวกนี้ ปึ๊บสองอันนี่สามอันอยู่นี่ เตรียมไว้หมดแล้ว ใส่ใส่ใส่อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งมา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  เอาไปวางไว้ครับแมะมันลงไปปึ๊บได้เป็น saw bench มาแล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะเอา log มาใส่ได้แบบนี้ วืบใส่ลงไป ปึ๊บแล้วไงต่อครับ อ๋อ ไม่มีแอนิเมชันเหรอแต่เราได้ยินเสียงเลื่อยไม้อยู่นะครับโอเคเกมนี้มันเป็น early early access อยู่นะยังไม่ได้เป็นตัวเต็มนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะออกมาแบบนี้ เราก็จะเก็บไม้ไปใช้งานได้ ทีนี้เราก็มาดูซิว่าเขาให้เราทำอะไรต่อให้เราสร้าง foundation นะครับ foundation ใช่ไหม foundation ก็คือ อ๋อแบบนี้นะครับ อ๋อนี่ไงเราจะสร้างบ้านละ เราต้องไปเอา wood log มามามาใส่มาใส่แล้วก็ไปเอา plank มาอีก เพราะฉะนั้นเราต้องตัดไม้ทำลายป่ากันอีกเยอะพอสมควร ปึ๊บ โบโอเค wood log มา หนึ่งต้นโอ้ย ทำไมมันตัดแล้วมันต้นมันใหญ่กว่าต้นนี่หรอ ทำไมพอตัดออกมาแล้วต้นมันใหญ่กว่าต้นตอนยังไม่ตัด เนี่ย <laughs> อย่างนี้ก็มีด้วย โอเคครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ้าวตีมเข้าไป ตีมเข้าไป ทีนี้เราก็จะเก็บเจ้าพวกนี้ อ๋อมันเก็บได้ทีละสามอัน อ่ะใส่เข้าไปครับ ผมไม้เก็บไม้ ได้ทีละอันด้วยโอ้โหไม่ดีเลย เออมันมันค่อยๆเลื่อยไม้ทีละอันนะครับแอนิเมชันมันไม่มีแต่ว่า มันได้ผลอยู่ เราสามารถเอา wood log ใส่ในนี้ได้เหมือนกันเอา wood log ใส่ไปเลยเป็นสี่อันใส่ลงไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเอา wood log นี้มาครับแล้วก็ยัดตรงนี้ลงไปแล้วก็เก็บไม้แล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถเอาไม้ไปใส่ได้นะครับ ใส่ไม้หนึ่งสองสามสี่ห้าอัน เพราะระบบการเล่นก็จะประมาณนี้ไม่มีอะไรมาก ใส่ไปปึ๊บปึ๊บอ่าเสร็จแล้ว foundation เสร็จมาอันหนึ่งแล้วครับยูดีใจดีใจ ทำอะไรต่อเขาบอกให้ทำแคมป์ไฟครับ ไหนแคมป์ไฟมันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไงครับแคมป์ไฟ อ๋อนี่นี่นี่แคมป์ไฟ small stone สิบนะครับแล้วก็ firewood แปด เราวางไว้แถวๆนี้แล้วกันนี่นี่ข้างบ้านเลยไฟไหม้บ้านซะเนาะ ทีนี้เราก็ต้องไปหาหินนะครับนี่นี่นี่ตีตีเออครั้งนี้ตีได้แล้วอืมอืมโหแข็งแข็ง ใช้ได้ อ่ะเก็บเก็บครับ หินเมื่อกี้มันเป็นเหลี่ยมๆอยู่พอตีเสร็จปุ๊บกลายเป็นหินกลมเว้ย ทีนี้พอได้หินมามากมายเสร็จปุ๊บเราก็ต้องไปตัดไม้ทำลายป่ามาอีก อ่ะหวดครับรออะไรครับผม รออะไรครับ เราต้องการไฟเยอะๆนะครับฟืนฟืนเราต้องการฟืนเยอะ ทำแบบนี้จะได้เป็นฟืน โอ้ยของเต็ม เดินอืดเลย ต้องทิ้งอะไรไปก่อนแล้วล่ะ ทิ้ง firewood ไปก่อน เสร็จปุ๊บไปที่นี่เราแคมป์ไฟครับ เฮ้ยอะไรเนี่ยนกนก โอ้มีนกด้วย อ่ะใส่เข้าไปครับ small stone เหรอ เอ๊ะ small stone เราได้ clay มา clay เรามีแต่ clay เราไม่มี small stone นี่นะเอาที่เก็บเก็บมาเมื่อกี้เป็น clay เหรอ เอ้าเหรอ นี่คือ small stone อ๋อ มันคนละแบบกัน เราตีไอ้ไอ้นั่นมา มันจะกลายเป็น clay แบบนี้ เขาบอกเดี๋ยวนะ เมื่อกี้เขาบอกว่าต้องไปตีหินใหญ่เท่านั้นนะครับ ถึงจะได้เป็นหินเล็ก อันนี้ถือว่าใหญ่ไหมอ่ะลองครับ ต้องลองครับ เสียงเหมือนเคาะหินนะเนี่ย อ่ะ ดูดิได้เป็น small stone ไหมอ่ะนี่ไง หินใหญ่จริงๆด้วย โอเค เยี่ยมมาก โอ้โห เดินอืดเลยครับ ต้องทิ้งของแล้วล่ะ clay เนี่ยทิ้งไปเลย ยังไม่ได้ใช้ อ่าครับ ใส่ material ลงไป ครบ ทีนี้ก็เอา firewood ก็ต้องมาทำการ harvest จากตรงนี้ปึ๊บหนึ่งสองสาม น่าจะได้แคมป์ไฟแล้วล่ะ อ่าแคมป์ไฟมาครับผม แล้วไงต่อครับ แล้วก็หาคาร์โบไฮเดรตนะครับผม คาร์โบไฮเดรตเหรอ นี่เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรครับ เหมือนจะได้ยินเสียงอะไรแถวๆนี้ หรือคิดไปเอง โอ้ไม่คิดไปเองครับ มันมีจริงๆครับผม นั่นครับ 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 มันคือ หมู ตีหมูได้ไหม ได้ได้ตีหมู เฮ้ย หมูโหด หมูโหด อ่ะสามทีตายแล้วอ่ะ เฮ้ย เก็บหมู เก็บหมู โอ้ ได้หนัง ได้หนัง อ๋อ hunting เมื่อกี้ที่เราทำมันไม่ได้หา carb นะครับ คือมัน hunting for protein เพราะฉะนั้น carb ที่เขาว่านี้ แตงโมครับ แตงโมอยู่ไหนครับ แตงโมที่เราเอามาด้วย ที่เก็บตั้งแต่แรกอยู่ไหนครับ แตงโมอ๋ออยู่โน่น อยู่โน่น ปึ๊บ แตงโมได้แล้ว แล้วไงต่อ อ๋อ ยังไม่ใช่ เดี๋ยวทิ้งไปก่อน harvest เก็บเกี่ยว โอเคครับ อ่ะ ภารกิจจบหมดแล้วเหรอเนี่ย ไหนดูแตงโมดิ เราก็จะได้เจอกับเมล็ดแตงโมนะครับ พร้อมกับมีเนื้อแตงโมด้วย คลิกขวาเพื่อกินแบบนี้เหรอ แล้วแคมป์ไฟมันใช้ยังไงครับเนี่ย cannot start fire with raining เอาฝนตกอยู่เหรอ ไหนมันตกยังไงล่ะ เดี๋ยวนะ มันตกยังไงล่ะเพื่อน มันไม่มีฝนตกนี่ Where is ฝน โหเริ่มมีหมอกแล้วด้วย เริ่มมืดแล้วนะครับตอนนี้นะครับ อ๋อ นี่ไง ฝนเพิ่งจะมาตกโธ่ <laughs> ฝนเพิ่งจะมาตก เออ โอเค โอเค มันเป็นระบบแจ้งเตือนล่วงหน้าเหรอ ปะโถยเราก็จุดไฟอยู่ตั้งนาน มันบั๊กนี่เอง ถึงว่าทำไมมันไม่ได้นะครับ จุดไม่ได้สักที เอาล่ะทีนี้เราต้องสร้างบ้านต่อ โอ้เตียงเตียงเราก็ต้องสร้างเหมือนกัน ผนังบ้านพวกนี้ครับ wood log พวกนี้ครับแบบนี้เราก็ต้องสร้างด้วยสร้างยังไงครับแบบนี้เหรอ ปึ๊กปึ๊ก อ่ะประมาณว่าแบบนี้ แล้วก็ไปหา material มาใส่ครับโอเคครับผมเดี๋ยว อี พี หน้าเรากลับมาสร้างบ้านนี้กันให้เสร็จนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คงทำอะไรไม่ได้มากฝนก็ตกอยู่แคมป์ไฟก็จุดไม่ได้นะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Infected ต้องขอตัวลาไปที่เพียงเท่านี้ก่อนถ้าชอบเกมนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยนะครับผมแล้วเรามาพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับเอานี่ไงของมาอยู่นี่ทั้งนั้นเลยนี่นะไม่หายครับไม่หายกองกันได้โอเคบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม